สวัสดีครับ พบกับผมนะครับAdminPong ตอนนี้ก็อยู่กันที่งาน Samsung นะครับที่เป็นการเปิดตัวของใหม่กัน ก็ถือว่ามีความน่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นในส่วนตัว Display ไม่ว่าจะเป็น The Wall นะครับด้านหลังนะครับ ซึ่งชื่อว่า Display Tech Summit 2022 นั่นเอง เห็นว่าจะมีสินค้าเกี่ยวกับหน้าจอแสดงผลเป็นหลักนะครับ อย่างข้างหลังเองเนี่ยก็จะเป็นจอขนาดยักษ์เลย 146 นิ้วด้วยกัน ก็เรียกว่าเป็นจอที่เน้นเรื่องของการใช้งานนะครับแบบ B2B หรือว่าใช้งานตามองค์กร หรือว่าถ้าบ้านใครอยากได้จอใหญ่ขนาดนี้นะก็สามารถไปซื้อหากันได้นะครับ แต่ก็บอกเลยว่าราคาก็ค่อนข้างโหดนะครับเท่าที่ทราบมาคือหลายล้านบาทเลยนะเพราะว่าเป็นตัวหน้าจอที่นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีสดใหม่เลย เรื่องของตัว Micro LED แล้วก็ เรื่องของการแสดงสีสันเนี่ยถือว่าเทพที่สุดแล้วก็ว่าได้นะ มีความละเอียดนะครับอยู่ที่ UHD 4K นั่นเอง แล้วก็จะเห็นว่าเป็นแบบ The Wall All in One หมายความว่า ขอบหน้าจอเนี่ยมันไม่มี เพราะว่าเราจะเป็นการติดตั้งฝังไว้ในผนังเลยนะครับ ก็เน้นเอาไปใช้งานตามองค์กรนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่แน่นอนต้องมีงบสูงหน่อยในการติดตั้งหน้าจอเพื่อการประชุม หรือว่าในการใช้งานบางอย่างนะครับ หรือว่าถ้าใครคิดว่าอยากเอาไปดูหนังที่บ้าน ก็ได้นะ ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะสนใจกันอยู่ มีอยู่ 2 ขนาดด้วยกันก็คือ 146 นิ้ว แล้วก็ 110 นิ้วด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากๆ เรื่องของการแสดงผล แล้วก็เขาต่อผ่านทางตัวโน้ตบุ๊ก Samsung นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเก่าหน่อยละ มาดูกันต่อที่ฝั่งนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเอกของงานเลยก็ว่าได้กับ Samsung Odyssey Ark Gaming Monitor นะครับ ที่เป็นแบบจอโค้ง 1000R แล้วก็สามารถปรับได้ทั้งตัวแนวนอนปกติแล้วก็แนวตั้ง ซึ่งก็จะมีชื่อว่า Cockpit Mode นะครับ Cockpit Mode ก็คือจะเป็นการ ปรับตั้งขึ้นมาแล้วก็แสดงผลนะครับเป็น 3 หน้าจอ หรือว่ารองรับกับตัวโปรแกรมที่มี UI ในการแสดงผลนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นจอโค้งที่ล้ำหน้ามากๆเลย กับนะครับเทคโนโลยีต่างๆ มากมายอัดแน่นขนาด 55 นิ้วด้วยกัน แล้วก็เป็นแบบ 4K ด้วยที่ refresh rate 165 Hz นะครับ ก็เน้นแหละเรื่องของเอาไปเล่นเกมเป็นหลัก แล้วก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นที่ท็อปสุดด้วยของในส่วนของตัว Odyssey นะครับ ซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นตัว Odyssey G9 นั่นเอง เรื่องของการแสดงสีสันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันสวยสมจริงอย่างที่สุดแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยจัดเต็มนะครับ เรื่องของตัวเทคโนโลยีด้านภาพนะครับ แล้วก็ด้านเสียง ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเอาจอนี้ไปใช้เนี่ย ก็บอกเลยว่าเหมาะกับ gaming desktop มากๆ ด้านหลังเองเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ขาตั้งเบอร์เรอร์เลยนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองก็น่าจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ ดูดิ มันใหญ่โตมากเลย มีไฟ LED ด้านหลังนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Odyssey G9 แหละ แต่ว่ามีการขยายสเกลให้มันใหญ่โตขึ้นมามากนะครับ เดี๋ยวลองให้เขาปรับดีกว่าว่าเป็นในส่วนของตัว ว่าเป็นส่วนของตัวนะครับ ของแนวนอนเป็นยังไงกันบ้าง แน่นอนมันก็จะโค้งรับกับเรานะครับ เวลาใช้งาน ผมถือว่ามันเป็น Gaming Monitor แบบที่สุดแล้วมั้ง ณ ตอนนี้ที่พร้อมขายในไทยนะครับ ราคาเมืองนอกเนี่ยผมบอกก่อนอยู่ที่ 100,000 กว่าบาท อันนี้ตัวรีโมทนะครับ ก็จะมีตัวเหมือนกับ controller ทั้งตัวปกติ แล้วก็ตัวที่เป็นรีโมทปกติแบบนี้ด้วย ในการปรับตั้งค่าใช้งานต่างๆ นั่นเอง ก็ถือว่าแน่นอนนะครับ จอล้ำอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีเรื่องของตัวการ control ที่มีความล้ำหน้าด้วยนะ ดูแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ผมลองเล่นดูแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับ จากทาง Samsung เขาเลย คราวนี้ผมคิดว่าเครื่องนี้มันก็เหมาะแหละสำหรับคนที่ประกอบ PC ที่แน่นอนราคาจะต้องสูงหน่อยเนาะเพื่อที่จะแบบสมกับตัวหน้าจอนี้แบบ 4K 115 Hz เนี่ยก็แสดงว่าตัวเครื่องเองเนี่ยโหต้องได้เป็นแบบสเปคแบบ Core i9 หรือเปล่านะ การ์ดจอเป็น RTX 3090 Ti แบบ 2 ใบหรือเปล่านะ ประกอบ PC ก็หลักแสนบาท 200,000 บาท 300,000 บาท ซื้อจอไปประมาณ100,000ก็น่าจะโอเคนะครับ ราคาเมืองนอกเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 3,500 เหรียญแต่ราคาเมืองไทยเนี่ยถ้าผมทราบมานี่คือเซอร์ไพรส์นะ เดี๋ยวรอเขาบอกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้เขาต่อผ่านตัวที่เป็นเครื่อง controller เครื่องคอนโซลสินะครับ ก็จะเป็นตัว Xbox นะครับ แล้วก็มีตัวกล่องเนี่ยนะครับ One Control ของเขาเนี่ยนะครับในการที่จะใช้งานทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับ ไปคอยเสียบไปไปมามาอะไรประมาณนั้นนะก็ถือว่าช่วยเรื่องของความสะดวกในการใช้งานและถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆแล้วก็ตัวราคาผมลองถามเขาดูแล้วนะครับ คือเมืองนอกเนี่ยเทียบแล้วประมาณ 120,000 เว้ย แต่เมืองไทยเนี่ยขายอยู่ที่ 99,990 บาทนะครับ ถูกกว่าเมืองนอกเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาทเลยนะ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเราขายถูกที่สุดในแถบประเทศแถวนี้แล้วนะ เฮ้ย จริงๆ ถูกกว่าอเมริกาอีก เอาจริงๆ ถือว่า Samsung ประเทศไทยเนี่ยทำราคาให้ดีนะครับทำให้กับงบประมาณ 100,000 บาทไม่เกินนะครับทอน10 บาท ก็เชื่อว่า ถ้าใครงบถึงแล้วก็ประกอบ PC เนี่ยเรียกว่าระดับ 200,000 300,000 อยู่แล้วเนี่ยจอตัวนี้ผมว่าน่าจะเข้าคู่กันที่สุดแล้วมั้งนะเพราะว่าในตอนนี้จอ gaming นะครับมอนิเตอร์เนี่ย ตัว Odyssey G9 ที่ผ่านมาเขาเป็นแบบเหมือนกับบัลลังก์ไงแต่ตัวนี้เข้ามาส่งต่ออีกทีหนึ่งก็อารมณ์แบบ ตัว G9 ต่อการส่งหน้าจอกลายเป็น Odyssey Edge นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกหน่อยดีกว่าเนาะอันนี้คือมุมกว้างๆนะเห็นว่า โอ้ display เขาเนี่ยก็เจ๋งดีนะ shelf เขาอะเวลาโชว์หน้าจอนะครับคิดว่าน่าจะเอาไปโชว์ที่อื่นอีก ไปดูข้างนอกกันต่อเลยเพราะว่าเรายังมีสินค้าตัวในส่วนของตัวหน้าจอที่ น่าสนใจกันอยู่นะครับ ข้างนอกมาเนี่ยก็มีคนแบบเยอะแยะเลยนะที่ยังให้ความสนใจกับอีก3 Product ด้วยกัน ก็ตรงนี้อาจจะแบบเป็น Product ที่ราคาจับต้องได้ง่ายด้วยแหละกับราคาประมาณ 10,000-20,000 บาทนะครับ ตัวแรกตรงนี้จะเป็นตัว Samsung Smart Monitor M8 นะครับเป็นขนาด 32 นิ้วนะครับหน้าจอก็เพื่อการใช้งานกับยุคนี้เลย Hybrid Work Work for Home แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับเป็นสีขาวมีรีโมทในการใช้งานด้วย และแม้จะเป็นภายนอก VA แต่ก็ภาพคมชัด อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ผมพามาดูก่อนก็จะเป็นตัว Samsung ViewFinity นะครับตัวนี้ก็เป็นมอนิเตอร์ที่เน้นการใช้งานเรื่องของตัว Creator เพราะว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูแล้ว มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับเน้นความเรียบง่ายแต่ว่าดูดีดูมินิมอลตัวเครื่องเองก็เป็นสีดำ แล้วก็สามารถปรับเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนได้นะครับตัวสเปคเองก็เป็นแบบหน้าจอ 4K นะครับ Ultra HD มีขนาด 32 นิ้วแล้วก็ตัว 27 นิ้วด้วยกัน ตัวนี้มีค่าสีเนี่ยแบบ DCI-P3 เรียกว่า 98% เลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าจอที่น่าใช้งานแล้วก็ถ้าใครเนี่ยเอาไปใช้งานกับตัวโน้ตบุ๊กนี่คือเข้ากันเป็นอย่างดีเลยเพราะว่า เขาสามารถเชื่อมต่อนะครับรองรับ USB แบบ Full Function ได้ก็คือต่อโน้ตบุ๊กปุ๊บเนี่ย โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็จะทำการชาร์จไฟโดนชาร์จไฟไปในตัวด้วยโดยจ่ายไฟที่ 90 วัตต์นะครับแล้วก็ รองรับการแสดงผลแล้วก็โอนไฟล์ได้และตัวหน้าจอเองก็จะกลายเป็น USB-C Hub ทันทีเลย ตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สินค้าและการที่น่าสนใจและผมแอบมาดูหน่อยกับตัว Samsung นะครับ Notebook Galaxy Book เครื่องนี้เฮ้ยมันดูแบบดูดีนะ ตัวเครื่องเองเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็สัมผัสเนี่ย เป็นเซรามิกคล้ายๆกับอีกค่ายหนึ่งเลยนะ แล้วก็จะเห็นถึงความพรีเมียมแล้วก็ดูดีนะ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีขายในไทยเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดเองก็เป็นภาษาเกาหลีนะครับเข้าใจว่าเขาเอามาโชว์มากกว่าว่าให้เห็นถึง การเชื่อมต่อใช้งานกับตัวหน้าจอ ViewFinity เนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้ได้รางวัลด้วยในส่วนตัว CES 2022 นะ ก็เพื่อการใช้งานแบบยุคใหม่อย่างแท้จริงเลย หรือว่าถ้าใครจะเอาไปทำงานพวกสาย Creator ตัดต่อวิดีโอทำไฟล์ ผมก็ถือว่าน่าซื้อแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับ ราคาเนี่ยรอเขาบอกอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมเองก็ยังไม่ทราบนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมอนิเตอร์และกันที่น่าสนใจ แล้วก็ผมกลับมาที่ตัว Samsung Notebook นี่หน่อย ผมอยากเอาใจช่วยเขานะว่าอยากให้เขามาเข้าไทย แต่ว่าตอนนี้สเปคเนี่ยผมลองเช็คดูนะครับ มันจะเป็น Intel Core i Gen 11 แหละ ก็คือตัวนี้มันไม่ใช่ตัวใหม่แต่อย่างใดนะ อันนี้แอบส่องเขานะ คือลุ้นไงเผื่อว่าบางคนอยากได้โน้ตบุ๊ก Samsung มาใช้งานคู่กับ พวก Samsung Galaxy Flip อะไรแบบเนี้ย เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมเองก็ชอบโน้ตบุ๊ก Samsung นะ มันดีไซน์มีความเป็นเกาหลีอ่ะ มันไม่เหมือนกับแบรนด์เอเชียหรือว่าแบรนด์อเมริกาเลยทีเดียว แล้วก็จะเห็นว่าเวลาเข้าเซตจัดคู่กันนะเข้าคู่แบบนี้นะครับกับตัวหน้าจอกับมอนิเตอร์ แล้วก็วางบนโต๊ะมีเมาส์คีย์บอร์ดแยกเนี่ยก็เห็นภาพชัดว่ารูปแบบการใช้งานของยุคนี้เป็นยังไง เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมเองเนี่ยไอ้โป๊กเองเนี่ยก็ใช้โน้ตบุ๊กแบบนี้เหมือนกัน หมายความว่าต่อโน้ตบุ๊ก กับจอนะครับ แล้วก็ต่อคีย์บอร์ดเมาส์แยกแบบนี้เลยเพื่อขยายนะครับ extend หน้าจอเพิ่มอีกจอหนึ่ง เพราะว่าปัจจุบันหน้าจอเดียวมันไม่พอแล้วนะ วันนี้กลับไปดูที่ตัว Smart Monitor M8 กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้คนแน่นไปหน่อยนะครับ ขอเริ่มจากตัวฝาหลังเลยนะครับ จะเป็นแบบลายคาร์บอนนะครับ ถักทอมาก็ดูสวยงามแล้วก็พรีเมียมดี ผมว่าอารมณ์ตัวเนี้ยมันแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ากึ่งกึ่งเฟอร์นิเจอร์นะ เวลาวางบนโต๊ะทำงานวางที่บ้านเนี่ยมันดูลงตัวเลย ตัวนี้ถ้าตามสเปคเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอนะครับแบบ UHD แหละ แล้วก็เป็น Panel VA นะครับ แต่ว่าก็ได้เรื่องของค่าขอบเขตสีที่ ค่อนข้างดีเลย ตัวนี้เป็นขนาด 32 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังเหมาะสมในการใช้งานเนี่ย ราคาที่ผมทราบมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 21,490 บาท นี่เป็นราคาที่ ราคาปกตินะครับ ราคากลางของเขานั่นเอง แล้วก็จากการที่เขามีรีโมทเนี่ยมันทำงานคล้ายๆกับ Smart TV ก็คือมันจะมีเรื่องของระบบ ปฏิบัติการในตัวทำให้เราสามารถติดตั้งแอปได้ อย่างเช่นพวก Netflix นะครับ หรือว่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตัว Disney Plus เป็นต้นนะ แล้วก็ในการใช้งานก็ถือว่าสะดวกและก็ง่ายเลย จะต่อโน้ตบุ๊กต่อ PC หรือว่าไม่ต่อก็ทำได้ เพราะตัวมันเองเนี่ยก็มี OS ในตัวอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทาง Samsung เขาหาทำนะ เพราะณตอนนี้ที่เป็นตัว Smart Monitor จริงๆเนี่ย เท่าที่ผมนึกได้นะ เอาตรงๆ นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วตัวรีโมทเขาเองก็ มีความเล็กกระชับนะครับ จับง่าย แล้วก็ในการ control ต่างๆ ก็ถือว่าสะดวกเลย มีปุ่มหลักในการควบคุม แล้วก็ปุ่มไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ก็มีในส่วนของตัวปุ่ม hotkey ในการเลือกนะครับ พวก Netflix ดูบริการสตรีมมิ่งต่างๆ นั่นเองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น Samsung TV นะครับ แล้วก็ตัว Disney Plus แล้วก็ ตัว Prime นั่นเอง ในการใช้งานนะครับ เป็นอีกหนึ่งมอนิเตอร์ที่ผมลองจับลองเล่นอยู่แล้ว ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อยากได้มารีวิวเหมือนกัน เอาตรงๆก็เห็นว่าขายตัวนี้กันมาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งเขาเองก็จะมีรุ่นรองลงมาอีกนะครับ มีแล้วก็ตัวนี้เองก็จะมีกล้องเว็บแคมที่สามารถ ถอด ออกได้กรณีไม่ใช้งานนะครับ ในส่วนตัวภาพเองเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่า แม้มันจะเป็น Panel VA นะที่ในความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะเป็นรองตัว IPS หรือเปล่า แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ย นะครับจะเห็นว่ามุมเฉียงๆจัดๆนะครับ แสดงสีสันได้อย่างเที่ยงตรง แล้วก็สีสันไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบ Samsung นะเขาเป็นผู้นำเรื่องของตัวหน้าจออยู่แล้ว ฉะนั้นแล้ว Panel VA ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ก็เชื่อว่าถ้าใครนะใช้งานแบบยุคใหม่ Hybrid Work ก็น่าจะสนใจกัน คราวนี้ตัวกล้องเองผมบอกไปแล้วว่ามันสามารถถอดได้ปุ๊บนะครับ เป็นแบบตัวพอร์ต Type C ใช้ก็เสียบไม่ใช้ก็ถอดเก็บได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น หน้าจอมอนิเตอร์ยุคใหม่ที่เขาก็หาทำเหมือนกัน นะ มีความแบบเป็นกลิ่น Samsung อย่างมากเลย ก็เชื่อว่าเขาทำการบ้านเป็นอย่างดีแหละ เพราะว่าคนยุคนี้ก็ทำงานด้วย เรียกว่าจอเดียวนะครับ ทำงานความบันเทิงหรือแม้แต่การเรียนบางคนก็นั่งกินข้าวหน้าคอมพิวเตอร์นี่แหละ แล้วก็ตัวหน้าจอเองก็สามารถปรับได้ขึ้นลงเป็นหลักแล้วก็ก้มเงยนะ แต่ว่าปรับหมุนควงแบบ 180 องศา 90 องศาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ก็เข้าใจได้เขาไม่ได้มาออกแบบมาเพื่อการนั้น เรียกว่าถ้าใครชอบสีขาวนะครับ เอาไปวางในห้องทำงานเนี่ย ก็ดูแล้วน่าจะเข้าชุดกันเป็นอย่างดี นี่คือมุมกว้างๆของตัว Smart Monitor คราวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อกี้คนแน่นอันนี้คนเริ่มหลวมๆแล้ว กับตัว Samsung Flip Pro นะครับ ถือว่าเป็นตัวหน้าจอ ขนาดใหญ่นะครับ Interactive Display ที่ใช้งานได้หลากหลาย เพื่อการทำงานนะครับ อย่างเช่นการประชุมงาน การเปิดวิดีโอขึ้นมา แล้วก็มีการจดลงไปได้เนี่ยผ่านตัวปากกานะครับ หรือว่าตัวพู่กันเองก็ได้นะครับ ในการขีดเขียนเนี่ยก็ถือว่า ใกล้เคียงกับการที่เราแบบอารมณ์เหมือนไวท์บอร์ดนึกออกปะสมัยก่อนหรือว่าเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆนะครับพอใช้แล้วเราก็ไม่สามารถเอาไปลงในดิจิตอลได้มันลำบากไงอย่างมากก็ถ่ายรูปลงไปถูกไหมแต่ตอนนี้เราสามารถบันทึกหน้าจอได้บันทึกการประชุมได้นะครับ มีกล้องในตัวด้วยสามารถประชุมออนไลน์กับ หลายๆคนได้เป็นต้นอย่างเช่นเราประชุมกับหัวหน้างานของเราในห้องประชุมนะครับแล้วก็สามารถแสดงผลหน้าจอตัวนี้ได้ว่าเราคุยเรื่องอะไรกันอยู่เราจดบันทึกอะไรลงไปวิดีโอตรงซีนนี้เอาไหมเลือกสีนี้หรือเปล่า ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ interactive ไง นะครับก็เหมาะเลยสำหรับบริษัทหรือว่าองค์กรที่ต้องการหน้าจอแบบนี้รวมไปถึงการเรียน ใช่ไหม คิดดูดิถ้าแบบเรียนแบบออนไลน์อ่ะถ้าใครไม่ใช่สะดวกมามันก็เสมือนว่าเราอยู่แบบหน้ากระดานคุณครูเลยนะอาจารย์เลยนะครับ เพราะว่ามันออนไลน์กันได้หมดแล้วเอาละครับโดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับ product จากทาง Samsung นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว The Wall All in One หรือว่าเป็นตัว Samsung Odyssey Ark นะครับ Samsung Smart Monitor M8 Samsung ViewFinity S8 นะครับก็ถือว่าหลายสินค้าหลายอย่างเลยแล้วก็สุดท้ายก็คือตัว Flip Pro นะครับก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนเลยกับ ตัวนวัตกรรมแล้วก็ตัวราคาเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า Samsung ทำราคาได้ดีนะสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับหาหน้าจอ Samsung Monitor เนี่ยมารีวิวกันและกันยังไงฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ